สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำวิธีการกรอกข้อมูลในส่วนของ Tour Information นะครับ เลือกที่ฟังก์ชัน Tour Information นะครับ แล้วก็เลือก Tour Information นะครับ ในส่วนนี้ก็จะแสดงรายการของรายการ Tour Information ทั้งหมดนะครับ เราจะทำการเพิ่มข้อมูลใหม่นะครับ โดยเลือกที่กด Add นะครับ เมื่อทำการกด Add แล้วจะมาเจอหน้าในส่วนของในการกรอกข้อมูล Tour Information เราจะทำการกรอกข้อมูลกันครับ เลขที่บาร์โค้ดนะครับ ถ้าเกิดมี แล้วก็ Tour Information Name นะครับ ภาษาไทยนะครับ ทัวร์สี่เกาะนะครับ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ Agent Tour นะครับ หรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับในส่วนนี้ แล้วก็เลือกในส่วนของเส้นทางนะครับ เส้นทางเดินเรือเป็น one day tour C เต็มวันนะครับ เลือกกลุ่มสินค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกลุ่มสินค้าต่างๆ OW นี่คือ one way นะครับ ไปอย่างเดียวนะครับ OD นี่คือ one day นะครับ ทัวร์ทั้งวันตามแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจนี่คือแพ็กเกจทั้งหมดที่เราจัดขึ้นนะครับ RT นี่คือ round trip นะครับ ตัวนี้จะไปกลับนะครับ แล้วก็ half day ก็คือครึ่งวันนะครับ ตอนนี้เราจะเลือก one day นะครับ แล้วก็จำนวนคนที่รองรับใน1แพ็กเกจนะครับ นี้เราใส่เป็น 30 คนนะครับ แล้วก็หน่วยนะครับ เราจะเพิ่มหน่วยนะครับ เป็น one day นะครับ ทำการกดบันทึกนะครับ เมื่อทำการกดตกลงเสร็จแล้ว เราจะไปดูในส่วนของราคานะครับ เราดึง unit หน่วยตัวนี้นะครับ มาแสดงราคานะครับ เราทำการเจนราคานะครับ จากนั้นให้กรอกข้อมูลของราคาที่จะทำการใช้ในการคำนวณนะครับ ในส่วนของราคาคนไทยนะครับ ผู้ใหญ่สมมุตินะครับ 2,000 บาท ราคาเด็กนะครับ 1,500 บาท ต่างชาตินะครับ อาจจะ 2,500 นะครับ เด็กนะครับ 2,000 นะครับ แล้วก็มีราคาในส่วนของ agent นะครับ ผู้ใหญ่เด็กนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะมีราคาเรือนะครับ boat rent แล้วก็มีราคา car rent นะครับ แล้วก็ Instate Voice นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยน กัน แล้วก็ Gift Voucher นะครับ ตอนนี้เรากำหนดราคา Gift Voucher ได้ จากนั้นเราทำการกด ตกลงนะครับ ในส่วนของ Tour Information นะครับ ก็มีการกรอกข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ